นี่ค่ะเป็นภาพที่หาดูยากนะคะ ในสมัยนั้นนะคะบิ๊กเติ้งนะคะคุณบรรหาร ศิลปอาชา ในขณะนั้นดำรงตำแหน่งที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะ เดินทางไปเยี่ยมชมบ้านทองหยอดค่ะของแม่ปุกนะคะ ที่ตอนนั้นน่ะน้องเมย์ไปได้แชมป์ โลกนะคะ หญิงเดี่ยวอะค่ะ ที่รายการเดียวกับน้องวิวที่ได้แชมป์มาเนี่ยตอนนั้นนะคะ น้องเมย์ได้แชมป์มาแล้วคุณบรรหารเนี่ยก็ไปเยี่ยมชมผลผลิตของบ้านทองหยอดว่าโอ๊ยปั้นเด็กเก่งสู่ตลาดแบดมินตันแล้วทำให้แบบได้แชมป์โลกมานะคะนี่นะสมัยนั้นก็คือแบบนี่เนี่ยไปเติ้งไปคุยกับแม่ปุกนะคะ แล้วที่ไปถ้าเมื่อกี้ที่เราจะเห็นนะมีพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนะคะนั่นน่ะตอนนั้นท่านจะเป็นตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ แล้วเสื้อสีขาวก็คือคุณสมศักดิ์ ปริศนานันทกุลนะคะ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะข่าวก็ไปดูกันเต็มเลยค่ะเนี่ยเป็นผลผลิตของบ้านทองหยอดแล้วตอนนั้นน่ะสมัยคุณบรรหาร ศิลปอาชาจะเป็นนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะ อดีตเป็นนายกนะคะ เป็นนายกรัฐมนตรี และตอนนั้นน่ะในปี 2554อ่ะน้องเมย์อ่ะได้เงินอ่ะสนับสนุนของกองทุนพัฒนาการกีฬา ที่ตอนนี้วิวได้1,500,000ใช่ไหมแต่เนี่ยน้องคุยกัน แต่น้องเมย์จะได้2 ล้านบาทเนี่ย2 ล้านบาท หาดูยากมาก